สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับอยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านนะครับมาดู บ่อเลี้ยงน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ ซึ่ง <coughs> จะเห็นว่านะครับบ่อเขาก็จะใสสะอาดเลยนะครับผม เปลี่ยนน้ำใหม่ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เป็นบ่อเลี้ยง พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ทำการนะครับ เปลี่ยนน้ำนะครับล้างทำความสะอาดบ่อนะครับเพื่อที่ว่า จะได้ ใสสะอาดนะครับน่าอยู่นะครับ นะครับดาวดินก็คือเจ็ดวันนะครับเปลี่ยนน้ำทีหนึ่งนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนบ่อยนะครับ อยู่ที่ว่าน้ำสกปรกมากสกปรกน้อยนะครับถ้าสกปรกมากนะครับ ก็จะต้องรีบเปลี่ยนนะครับไม่งั้นจะทำให้น้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนั้นตายได้นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนในแบบฉบับของดาวดินถิ่นเมืองเลยเองนะครับผม ผมก็นะครับถ้าวันไหนมีเวลาเยอะก็จะทำการนะครับ นำนะครับน้องหอยเชอรี่นะครับออกมาไว้ในบ่อพักก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการปล่อยน้ำนะครับ ดาวดินใช้ท่อตัวนี้นะครับท่อประปาสีฟ้านี่นะครับ ดึงท่อตัวนี้ออกน้ำก็จะ ไหลออกหมดเลยนะครับแล้วก็จะทำการ ล้างทำความสะอาดบ่อนะครับ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับแล้วก็ เติมน้ำใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ค่อยนำน้องหอยเชอรี่ไปปล่อยต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นนี่นะครับ บ่อพักหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ จะเห็นว่านะครับ เอาพ่อแม่พันธุ์มาไว้พักไว้นะครับปรากฏว่าขึ้นมาวางไข่เต็มเลยนะครับนี่ในบ่อพักนะครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับนี่นี่ก็ขึ้นเขาขึ้นมาวางไข่ ดาวดินนำเขาออกจากบ่อพักตอน เวลา สิบห้านาฬิกานะครับของวันนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาของวันนี้ก็เลย เอานะครับมาพักไว้นะครับ ซึ่ง ทำการล้างทำความสะอาดเปลี่ยนบ่อเปลี่ยนน้ำบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาดูปรากฏว่าเขาก็ไข่นะครับขึ้นมาวางไข่เต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นนะครับดู ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับมีแต่ไซส์บิ๊กๆเลยนะครับชุดนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับวางไข่นะครับบางตัวก็เพิ่งวางไข่บางตัวก็ไข่มานานแล้วนะครับสังเกตได้จากที่รังไข่นะครับถ้ารังไข่ไหนใหญ่ยาวก็แสดงว่าเขาได้ไข่มานานแล้วนะครับส่วนไหนที่เล็กๆสั้นๆอย่างเงี้ยครับ ก็เพิ่งวางไข่หัดวางไข่นะครับ หลังจากนี้เนี่ยนะครับดาวดินก็จะนำนะครับ พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับมาปล่อยลงบ่อต่อไปนะครับ เราก็จะนำนะครับวันนี้อาหารเขา เป็นดอกแคนะครับช่วงนี้นะครับดอกแคบานนะครับ ก็ไปเก็บมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เก็บดอกแคมาไว้ให้เขานะครับนี่ หากินง่ายกินง่ายนะครับกินหมดเลยนะครับนี่ดอกแค สวยๆเลยครับนี่ ต้นใหญ่มากมีอยู่สองต้นนะครับอยู่ข้างบ้านนะครับ ก็กินไม่หมดนะครับ ก็เลยต้องนะครับ นำมาลองเป็นอาหารหอยเชอรี่นะครับปรากฏว่าเขา กินเก่งมากเลยนะครับนี่ มีพี่ข้างบ้านเขาเก็บมาให้นะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนนะครับอาณาจักรดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ก็ นี่นะครับปรากฏว่านะครับแม่พันธุ์เมื่อสักครู่นี้ก็ทำการนะครับ ล่าไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็หลังจากนี้ก็ ดาวดินก็ทำการนะครับนำพ่อแม่พันธุ์นะครับปล่อยใน บ่อเลี้ยงต่อไป ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางติดตามความเคลื่อนไหวได้ Facebook Fanpage นะครับดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับ พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาของ Facebook นะครับ ว่าดาวดินเดินกินนอนเที่ยว อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับเป็น คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ดาวดินด้วยนะครับมี เรื่องราวข่าวสารนะครับเกี่ยวกับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมก็จะได้อัปเดตในตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ทำการย้ายพ่อแม่พันธุ์นะครับผม จากบ่อพักนะครับ ระหว่างที่ เปลี่ยนน้ำล้างทำความสะอาดบ่อนะครับ ก็ ปรากฏเขาก็ไข่ในบ่อพักนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำการย้ายออกจากบ่อพักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับรอให้ไข่เขาแห้งนิดนึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวดาวดินก็จะทำการแกะเอาไข่เขาไปไว้ในบ่อฟักไข่เป็นตัวต่อไปครับ <coughs> เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูนะครับนี่ตอนนี้ก็คือ นำมาวางนะครับปล่อยไว้ใน บ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ในส่วนของพ่อแม่พันธุ์นะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับใช้แสงจากโทรศัพท์นะครับนี่ นี่นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับย้ายเข้ามาไว้ในบ่อ เดิมนะครับที่เขาได้อยู่ก่อนที่จะจะล้างทำความสะอาดบ่อนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้ก็ดาวดินก็จะเอา ดอกแคมาให้เขานะครับเป็นอาหารเขานะครับ นี่แล้วก็ดอกแคให้เขานะครับไว้เป็นอาหารนะครับให้เขากินตอนกลางคืนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเช้านะครับดาวดินก็จะไปเก็บในส่วนของ ผักตบชวานะครับมาไว้ใน บ่อนะครับเพื่อไว้เป็นอาหารสำรองนะครับ แล้วก็ไว้เขาเกาะยึดในการกินอาหารในการเดินไต่เล่นนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ